สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆป.5 ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกับครูมุกในเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ โดยสำหรับข้อแรกของเราคือให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันว่าจะมีวิธีการยังไงในการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนไปแล้ว โดยการเปรียบเทียบเศษส่วนนั้น เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ถึงจะนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ สำหรับการเรียงลำดับเศษส่วนก็เช่นเดียวกันค่ะ วิธีที่ครูมุกจะแนะนำคือวิธีที่จะต้องทำให้ตัวส่วนนั้นเท่ากันนะคะ ถึงจะนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่วิธีทำเลยค่ะ เศษ1ส่วน2นะคะ เศษ5ส่วน6เศษ3ส่วน5และเศษ3ส่วน10เศษส่วนทั้ง4จำนวนนี้นะคะ เราจะ ทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วตัวส่วนนั้นจะเป็นตัวไหนนะคะ ตัวส่วนนั้นจะเป็นตัวไหน ให้เราใช้วิธีสร้างตารางก็ได้ค่ะ เมื่อได้ตารางแล้วค่ะ เราจะนำตัวส่วน ของ เศษส่วนแรกคือ2 6 5 แล้วก็10นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาหาว่า จำนวนใดนะคะที่จะทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ได้เริ่มจาก 2 ก่อนเลยค่ะ2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10 2คูณ6เป็น12 2คูณ7เป็น14 2คูณ8เป็น16 2คูณ9เป็น18 2คูณ10เป็น20 6คูณ2เป็น12 6คูณ3เป็น18 6คูณ4เป็น24 6คูณ5เป็น30 6คูณ6เป็น36 6คูณ7เป็น42ค่ะ5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20 5คูณ5เป็น25 5คูณ6เป็น30 5คูณ7เป็น35 10คูณ2เป็น20 10คูณ3เป็น30 10คูณ4เป็น40 10คูณ5เป็น50 10คูณ6เป็น60นะคะ ตอนนี้เราพบเจอแล้วว่า จำนวนที่เหมือนกันนะคะ เป็นตัวคูณร่วมเนี่ย ที่เหมือนกันของ ตัวส่วนทั้ง 3 ตัวเนี่ยคือ 30 นะคะ เหลือแค่ 2 แล้ว 2 จะไปคูณอะไรล่ะถึงจะได้ 30 ตรงนี้นั่นคือ 2 คูณกับ 15 นะคะ ซึ่งหาได้แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องหาตัวใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวส่วนที่เราจะต้องทำให้เท่ากันนั้นคือ 30 ค่ะ หลังจากที่เราดูแล้วว่าเราจะต้องทำตัวส่วนให้เป็น 30 นะคะ เราก็จะมาเริ่ม 2 คูณ 15 ค่ะ ได้ 30 1 ก็ต้องคูณ 15 ด้วย 6 คูณ 5 เป็น 30 ค่ะ 5 ก็ต้องคูณ 5 ด้วย 5 คูณ 6 ค่ะ เป็น 30 นะคะ 3 ก็ต้องคูณ 6 ด้วย 10 คูณ 3 เป็น 30 ค่ะ 3 ก็ต้องคูณ 3 ด้วยค่ะ ดังนั้น 2 คูณ 15 ได้ 30 ค่ะ ตอนนี้ตัวส่วนของทุกจำนวนนะคะ เป็น 30 เท่ากันแล้วค่ะ เราก็จะมาคูณดูตัวเศษ 1 คูณ 15 เป็น 15 5 คูณ 5 เป็น 25 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 3 เป็น 9 ค่ะ เมื่อเราจัดเรียงลำดับแล้วนะคะ จากน้อยไปมากเนาะ เมื่อเราจัดเรียงลำดับดูนะคะ น้อยที่สุดคือตรงนี้ค่ะ เศษ3เศษ9ส่วน 30 เพิ่มขึ้นมานิดนึงคือเศษ 15 ส่วน 30 แล้วก็เป็นเศษ 18 ส่วน 30 แล้วก็เศษ 25 ส่วน 30 นั่นคือ เราจะได้ว่า เศษ 9 ส่วน 30 ค่ะ น้อยที่สุด แล้วก็เศษ 15 ส่วน 30 แล้วก็เศษ 18 ส่วน 30 แล้วก็เศษ 25 ส่วน 30 ค่ะ แต่นะคะ เวลาตอบค่ะ เราจะต้องตอบเป็นเศษส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ ซึ่งเศษ 9 ส่วน 30 มันก็คือเศษ 3 ส่วน 10 แล้วก็เศษ 15 ส่วน 30 มันก็คือเศษ 1 ส่วน 2 เศษ 18 ส่วน 30 มันก็คือเศษ 3 ส่วน 5 แล้วก็เศษ 25 ส่วน 30 มันก็คือเศษ 5 ส่วน 6 นั่นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 วิธีทำของเรานะคะ ก็จะเป็นวิธีเดิมของเราค่ะ เราก็จะจัดการเศษ4ส่วน 9 เศษ7ส่วน 18 เศษ2ส่วน 6 และเศษ5ส่วน 12 นะคะ ครูมุกพบว่านะคะ ตัวส่วนนะคะที่เราจะทำต้องทำตัวส่วนให้เป็น 36 ค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก 12 คูณ 3 ก็เป็น 36 6 คูณ 6 ก็เป็น 36 และ 18 ก็คูณ 2 ก็เป็น 36 9 คูณ 4 ก็เป็น 36 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำตัวส่วนให้เป็น 36 กัน เศษ4ส่วน 9 9 คูณ 4 นะคะ 4 ก็ต้องคูณ 4 ด้วย เศษ7ส่วน18 18คูณ2ค่ะ 7ก็ต้องคูณ2ด้วย เศษ2ส่วน6 6คูณ6ค่ะ 2ก็ต้องคูณ6ด้วย เศษ5ส่วน12ค่ะ 12คูณ3 5ก็ต้องคูณ3ด้วย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนของทุกจำนวนก็เท่ากับ 36 แล้วค่ะ ซึ่งเป็นตัวส่วนที่เท่ากัน ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณากันที่ตัวเศษค่ะ ตัวเศษของเศษส่วนแรก4คูณ4เป็น16 อันที่2 7คูณ2เป็น14 อันที่3 2คูณ6เป็น12 และอันสุดท้าย5คูณ3เป็น15นะคะ เราก็จะมาเรียงลำดับกัน เศษส่วนที่ตัวส่วนน้อยที่สุดคือเศษ12ส่วน36 แล้วก็เศษ14ส่วน36 เศษ15ส่วน36 แล้วสุดท้ายคือเศษ16ส่วน36ค่ะ เราก็จะมาสรุปคำตอบกัน สรุปคำตอบนี้คือเอาตัวที่เราคูณเสร็จแล้วนะคะมาเศษ12ส่วน36 เศษ14ส่วน36 เศษ15ส่วน36 เศษ16ส่วน36ค่ะ แล้วก็คำตอบของเรานะคะ ดังนั้นเราก็จะนำเศษส่วนที่โจทย์กำหนดให้ค่ะมาเขียน เศษ12ส่วน36คือเศษ2ส่วน6 เศษ14ส่วน36คือเศษ7ส่วน18 เศษ15ส่วน36คือเศษ5ส่วน12 แล้วสุดท้ายค่ะเศษ16ส่วน36คือเศษ4ส่วน9นั่นเองค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับข้อที่2ไปต่อกันที่ข้อถัดไปเลยข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี้นะคะออกมาเป็นเศษเกินแล้วก็เป็นจำนวนคละค่ะ วิธีการนะคะสำหรับการ เปรียบเทียบตอนนั้นเราเปรียบเทียบไปแล้วเนาะแล้วก็เรียงลำดับนี้นะคะเราจะพิจารณาจำนวนนับก่อนไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบหรือเรียงลำดับก็ตามนะคะจำนวนนับที่อยู่หน้าของ จำนวนคละนี้เนาะอ้าวโอเคค่ะจะได้ว่าพิจารณา1เศษ3ส่วน4ค่ะเศษ29ส่วน12นะคะทำให้เป็นจำนวนคละได้เป็น2เศษ5ส่วน12ค่ะแล้วก็เศษ8ส่วน6ค่ะเท่ากับ1เศษ2ส่วน6นะคะ แล้วก็2เศษ3ส่วน8แล้วก็เศษ10ส่วน3เท่ากับ3เศษ1ส่วน3ค่ะ วิธีการทำให้เศษเกินเป็นจำนวนคละนี่ก็คือเราต้องทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า นำตัวเศษหารด้วยตัวส่วนนะคะก็จะได้เป็นจำนวนคละออกมาค่ะจะได้ว่า จะได้เศษ 10 ส่วน 3 เป็นเศษส่วนที่มากที่สุด พิจารณา 1 เศษ 3 ส่วน 4 กับ 1 เศษ 2 ส่วน 6 ซึ่ง 1 เท่ากัน จะได้ เราก็จะนำ 6 ขึ้นมาคูณนะคะ แล้วก็นำ 4 ขึ้นมาคูณตัวนี้ เราก็จะได้ 3 คูณ 6 เป็น 18 2 คูณ 4 เป็น 8 ซึ่งเศษ 3 ส่วน 4 นั้นมากกว่าเศษ 2 ส่วน 6 นั่นคือ 1 เศษ 3 ส่วน 4 มากกว่าเศษ 8 ส่วน 6 นะคะ และ 2 เศษ 5 ส่วน 12 กับ 2 เศษ 3 ส่วน 8 ซึ่งมี 2 เท่ากันค่ะ จะได้เศษ 5 ส่วน 12 เอาเศษส่วนด้านหลังมาพิจารณา เศษ 3 ส่วน 8 ค่ะ แล้วก็ 5 คูณ 8 12 ขึ้นไปคูณกับ 3 ค่ะ 5 คูณ 8 เป็น 40 3 คูณ 12 ได้เท่ากับ 3 36 เพราะฉะนั้นเศษ 5 ส่วน 12 จึงมากกว่าเศษ 3 ส่วน 8 นั่นคือเศษ 2 เศษ 5 ส่วน 12 นี่คือเศษ 29 ส่วน 12 มากกว่าเศษ 2 เศษ 3 ส่วน 8 นี้ก็เป็น 2 เศษ 3 ส่วน 8 เลยนะคะ ดังนั้นสรุปแล้วค่ะ ดังนั้นเศษส่วนตัวที่มากที่สุดคือเศษ 10 ส่วน 3 ตัวที่น้อยที่สุดนะคะ อยู่ในกลุ่มของที่เป็น 1 นะคะ ที่เป็น 1 ก็จะได้เศษ 8 ส่วน 6 น้อยกว่านะ น้อยที่สุด แล้วก็ขึ้นมาเป็น 1 เศษ 3 ส่วน 4 ค่ะ แล้วก็เป็น 2 เศษ 3 ส่วน 8 แล้วก็เศษ 29 ส่วน 12 อ่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปให้เขียนวิธีทำเพื่อแสดงการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละจากมากไปน้อยค่ะ เอาแน่นอนนะคะ ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เศษส่วนแบบนี้ให้เราพิจารณาที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เหมือนกับการเรียงลำดับจากน้อยไปมากนั่นแหละนะคะ เหมือนกันเลย เพียงแค่ตอนสรุปนั้นเราต้องมาสรุปให้มัน เรียงลำดับให้ถูกต้องเท่านั้นเอง เศษ9ส่วน10เศษ4ส่วน6เศษ11ส่วน15เศษ2ส่วน3พิจารณาว่าเราจะทำตัวส่วนให้เป็นอะไรดี โดยการท่องสูตรคูณแม่นี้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 ก็ได้นะคะ เมื่อท่องสูตรคูณเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าต้องทำตัวส่วนให้เป็น 30 ถูกต้องไหมถูกต้องนะคะ เหมือนกันตรงกันกับครูมุกเลย 10 คูณอะไรได้ 30 คูณ 3 นะคะ 9 ก็ต้องคูณ 3 ด้วย เศษ4ส่วน6ค่ะ 6 คูณอะไรได้ 30 6 คูณ 5 4 ก็ต้องคูณ 5 ด้วย เศษ11ส่วน15 15 คูณอะไรได้ 30 คูณ 2 ค่ะ 11 ก็ต้องคูณ 2 ด้วย เศษ2ส่วน3 3 คูณอะไรได้ 30 คูณ 10 2 ก็ต้องคูณ 10 ด้วย ตอนนี้นะคะตัวส่วนของทุกจำนวนเท่ากับ 30 เหมือนกันทุกจำนวนแล้วค่ะ พิจารณาที่ตัวเศษ 9 คูณ 3 เป็น 27 4 คูณ 5 เป็น 20 11 คูณ 2 เป็น 22 แล้วก็ 2 คูณ 10 เป็น 20 ค่ะ เราก็จะเรียงลำดับให้เขามากที่สุดเลยคือ 27 ส่วน 30 แล้วก็รองลงมาคือ 22 ส่วน 30 น้อยที่สุดคือ 20 ส่วน 30 นะคะ ซึ่งเท่ากันเลย 2 จำนวนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถเขียนต่อกันได้ นั่นคือ มาสรุปก่อน นั่นคือ อันนี้คือตัวนอหนู เศษ 27 ส่วน 30 มากที่สุดค่ะ แล้วก็เศษ 22 ส่วน 30 แล้วก็เศษ 20 ส่วน 30 แล้วก็เศษ 20 ส่วน 30 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ สามารถสรุปได้ว่า เศษ 9 ส่วน 10 ค่ะมากที่สุด เศษ 11 ส่วน 15 เศษ 4 ส่วน 6 และสุดท้ายคือเศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ แต่แดน เสร็จเรียบร้อยข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ออกมาในรูปของจำนวนคละและเศษเกิน ก็เหมือนเดิมค่ะ วิธีทำของเราก็จะพิจารณาไปทีละอันนะคะ 4 เศษ 1 ส่วน 3 เป็นจำนวนคละอยู่แล้ว เศษ 34 ส่วน 15 ค่ะ ได้เท่ากับ 2 เศษ 4 ส่วน 15 แล้วก็ 2 เศษ 5 ส่วน 6 แล้วก็เศษ 45 ส่วน 10 เท่ากับ 4 เศษ 5 ส่วน 10 เมื่อเราทำ เศษเกินให้เป็นจำนวนคละแล้วนะคะ เราก็จะมาพิจารณาตัวที่เราจะพิจารณาคือตัวที่เราทำเป็นจำนวนคละเรียบร้อยแล้ว แบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่น้อยแล้วก็กลุ่มที่มาก กลุ่มที่มากคือจำนวนนับเป็น 4 และกลุ่มที่น้อยคือจำนวนนับเป็น 2 นะคะ เราจะเปรียบเทียบไปทีละกลุ่มค่ะ จะได้ 2 เศษ 4 ส่วน 15 และ 2 เศษ 5 ส่วน 6 มี 2 เท่ากัน เปรียบเทียบ เศษ 4 ส่วน 15 และ เศษ 5 ส่วน 6 จะได้ เศษ 4 ส่วน 15 เศษ 5 ส่วน 6 เศษ 4 ส่วน เอา 4 คูณ 6 5 คูณ 15 ค่ะ 4 คูณ 6 เป็น 24 แล้วก็ 5 คูณ 15 ได้เท่ากับ 75 เพราะฉะนั้นเศษ 4 ส่วน 15 จึงน้อยกว่าเศษ 5 ส่วน 6 นะคะ นั่นคือ เศษ 34 ส่วน 15 น้อยกว่า 2 เศษ 5 ส่วน 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ และกลุ่มมากนะคะ 4 เศษ 1 ส่วน 3 และ 4 เศษ 5 ส่วน 10 มี 4 เท่ากัน เปรียบเทียบค่ะ เศษ 1 ส่วน 3 และเศษ 5 ส่วน 10 จะได้ เศษ 1 ส่วน 3 เศษ 5 ส่วน 10 นะ เอาขึ้นไปคูณ 1 คูณ 10 ค่ะ แล้วก็ 5 คูณ 3 เท่ากับ 10 เท่ากับ 15 ซึ่ง 10 นั้นน้อยกว่า 15 นั่นคือ 4 เศษ 1 ส่วน 3 น้อยกว่า เศษ 45 ส่วน 10 ดังนั้น กลุ่มน้อยนะคะ กลุ่มน้อยคือ 34 ส่วน 15 ค่ะ น้อยสุด แล้วก็ 2 เศษ 5 ส่วน 6 ค่ะ มากขึ้น กลุ่มมากค่ะ คือ 4 เศษ 1 ส่วน 3 ค่ะ แล้วก็มากที่สุดคือเศษ 45 ส่วน 10 นะคะ เสร็จเรียบร้อยไปสำหรับข้อที่ 2 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ก็จะพิจารณาเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ ทำให้เศษเกินของเราเป็นจำนวนคละนะคะ 9 3 เป็น 27 ค่ะ 35 ลบ 27 เหลือเศษ 8 ส่วน 9 3 เศษ 7 ส่วน 15 เศษ 11 ส่วน 3 เท่ากับ 3 3 เป็น 9 11 ลบ 9 เหลือเศษ 2 ส่วน 3 เศษ 47 ส่วน 45 เท่ากับ 45 1 เป็น 45 47 ลบ 45 เหลือเศษ 2 ส่วน 45 แล้วก็เศษ 18 ส่วน 5 เท่ากับ 5 3 เป็น 15 18 ลบ 15 เหลือเศษ 3 ส่วน 5 ตัวที่เราจะนำมาพิจารณาคือตัวที่เราทำให้เป็นจำนวนคละแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นจำนวนคละอยู่แล้ว มีแตกต่างกันไปค่ะ มีเศษส่วนมีจำนวนคละตัวที่น้อยที่สุดเลยคือ 1 เศษ 2 ส่วน 45 นะคะ นอกนั้นเราจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ จะได้เศษส่วนที่น้อยที่สุด คือเศษ 47 ส่วน 45 ค่ะ นอกนั้นเราจะนำมาเปรียบเทียบกันเพราะว่าจำนวนนับเป็น 3 เท่ากันหมดเลยค่ะ พิจารณา 3 เศษ 8 ส่วน 9 3 เศษ 7 ส่วน 15 3 เศษ 2 ส่วน 3 3 เศษ 3 ส่วน 5 ซึ่งมี 3 เท่ากัน นำเศษ 8 ส่วน 9 เศษ 7 ส่วน 15 เศษ 2 ส่วน 3 เศษ 3 ส่วน 15 มาเปรียบเทียบกัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ในที่นี้ครูมุกจะทำให้ตัวส่วนเท่ากันเลย โดยการทำตัวส่วนให้เป็น 45 ค่ะ ก็ 9 คูณ 5 นะคะ เป็น 45 15 คูณ 3 3 คูณ 15 แล้วก็ 5 คูณ 9 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเศษด้านบนก็เช่นเดียวกัน ก็จะได้ตัวส่วนเป็น 45 9 คูณ 5 8 คูณ 5 เป็น 40 เศษ 40 ส่วน 45 15 คูณ 3 ได้ 45 แล้วก็ 7 คูณ 3 ได้ 21 3 คูณ 15 เป็น 45 แล้วก็ 2 คูณ 15 เป็น 30 5คูณ9เป็น 45 แล้วก็3คูณ9เป็น 27 เมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้วจะได้ตามนี้ ซึ่งเราก็จะเรียงจากมากที่สุดเลยคือเศษ 40 ส่วน 45 แล้วก็มากกว่าเศษ 30 ส่วน 45 มากกว่าเศษ 27 ส่วน 45 แล้วก็มากกว่าเศษ 21 ส่วน 45 นั่นคือเศษ 40 ส่วน 45 ก็คือเศษ 8 ส่วน 9 ก็คือ 3 เศษ 8 ส่วน 9 ซึ่งเท่ากับเศษ 35 ส่วน 9 ค่ะ แล้วก็เศษ 30 ส่วน 45 ก็คือเศษ 7 ส่วน 15 ก็คือ 3 เศษ 7 ส่วน 15 นั่นเอง แล้วก็ 27 ส่วน 45 ก็คือเศษ 2 ส่วน 3 ก็คือ 3 เศษ 2 ส่วน 3 ก็คือเศษ 11 ส่วน 3 อันนี้ไล่กลับไปแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ 21 ส่วน 45 ก็คือเศษ 3 ส่วน 5 ก็คือ 3 เศษ 3 ส่วน 5 ก็คือเศษ 18 ส่วน 5 ค่ะ ส่วนตัวที่น้อยที่สุดคือเศษ 47 ส่วน 45 อยู่แล้ว โอเคค่ะ จบนะคะ นี่ก็คือสรุปเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถเปิดคลิปดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูมุกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ